ปกติบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เพื่อพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นตัวของตัวเอง ที่เป็นปกติ ไม่เป็นทาส รับใช้ให้กับธรรมใดๆ เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ไม่อาฆาตมาตร้าย ไม่เบียดเบียนจองเวรกับตัวเอง กับนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน อยู่อย่าง ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่อยู่ในทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านเป็นท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นหัวหน้าเป็นต้น บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำให้พวกเรา อดทน ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ไม่อาฆาตมาตร้าย เบียดเบียนจองเวรกับตัวเอง กับนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ด้วยการ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด กับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดซึ่งกันและกัน ดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลาง ดวงกลม ทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธรรม กิเลสโลภโกรธหลง ของธาตุทั้งหมด เกิดการพัฒนาปรับปรุง จากธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ที่เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม เกิดเป็น ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักเมตตา เอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ดึงดูดบ่อเกิดธาตุ เกิดเป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นสมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ธรรมทั้งหมด ที่อยู่ในทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ที่ลุกเข้ามาอยู่ในทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ล้วนเป็นประโยชน์ ต่อบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมกิเลส ดึงดูดบอกเกิด พัฒนาปรับปรุง ให้เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ทำให้เกิดการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด พัฒนาปรับปรุงธรรมกิเลส ที่อยู่ในทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ให้เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรงชีวิตความเป็นอยู่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ เพิ่มมากขึ้น ที่ได้พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ให้เป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆได้สำเร็จ ตลอดเวลา วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ทั้งหมด ที่เกิดจากธรรมกิเลส ที่ยังมีอยู่ในทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เป็นโอกาส ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้พัฒนา ปรับปรุง ตัวเอง ก้าวหน้า เพื่อพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมดให้เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ จึงเป็นโอกาส ให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ได้พัฒนาปรับปรุง ตัวเอง ให้เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ เพิ่มมากขึ้น ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน กระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดีให้สมบูรณ์ มากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ความเป็นยังอยู่ ที่ดำรงอยู่ได้อย่างสุขเจริญรุ่งเรือง ประสบ สำเร็จชีวิต ที่สามารถพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สำเร็จสมบูรณ์ เป็นปกติ ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของ นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ศูนย์รวมการทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ คุ้นเคยเป็นปกติอยู่ตลอด ถูกสร้าง เลี้ยงรักษา ประคับประคอง บังคับควบคุมสั่งการ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ตลอดเวลาอยู่ตลอดทุกอนุเวลาเป็นปกติ เพื่อ สามารถ ดำรง อยู่ ท่ามกลาง ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ดำรงอยู่อย่างอาถรรพ์ ร่าเริง ในธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตัวตนที่แท้จริงของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ ทุกส่วน นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ให้ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ ให้เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ดำรงอยู่มีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ให้เป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด กับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ของธาตุ เกิดเป็น ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ดึงดูดบอกเกิดธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ เกิดเป็น ผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีล สมาธิที่ปกติ ที่เป็นการละชั่ว ทำดี ผ่องใสด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็น พระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งหมดทุกส่วน ทุกรายละเอียดอย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ทุกส่วน ดำรง อยู่ ด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติ อยู่ตลอด ปฏิบัติต่อธรรมทั้งหมด ด้วยเครื่องจักรพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม เมตตากรุณามุทิตา อุเบกขา ที่ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ คุ้นเคย อยู่เป็นปกติมาตลอด โดย อยู่ อย่าง ละเอียด กว่าส่วนของธรรมกิเลส ที่อยู่ในตำแหน่งหยาบ ที่เกิดจากการเดินทาง จากนิพพานธรรมกิเลส เข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นตำแหน่งละเอียดที่สุดของเครื่องจักรพลังงานละเอียด ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตำแหน่ง ที่อยู่ห่างออกจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มี การสร้างเป็น ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ด้วยธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นส่วนที่หยาบ ที่ทำกิเลสใช้ ในการเดินทางรุกเข้าหาธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่อยู่ในตำแหน่งที่ละเอียดกว่า อยู่ในแกนกลาง เส้นทางสายกลางทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ธรรมกิเลสอยู่ในส่วน ด้านนอก แกนกลางเส้นทางสายกลาง ทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอยู่ในตำแหน่งปลอดภัยไม่ประมาท กิเลสโลภโกรธหลงล่อลวง ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ไม่ไป นึกคิดรับรู้จดจ่อ อยู่ณตำแหน่ง ละเอียดที่ปลอดภัยไม่ประมาท หลอกลวงเล่ห์เหลี่ยมยั่วยวนบิดเบือน ให้ไปอยู่ในตำแหน่ง ไม่ปลอดภัย ประมาทต่อชีวิตซึ่งเป็นตำแหน่งมีธรรมกิเลส โลภโกรธหลง เดินทางไหลเวียนอยู่ เพื่อให้รับ ธรรมกิเลส เข้าไปอยู่ในตัวของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่กิเลสโลภโกรธหลง ล่อลวงบิดเบือนยั่วยวน เพื่อให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ไม่นึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ล่อลวง ให้ไปอยู่ในส่วนที่เป็น กิเลสโลภโกรธหลง เพื่อปฏิบัติต่อกิเลสด้วย โลภด้วยโกรธด้วยหลง ด้วยไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม เพื่อเปลี่ยน รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่เป็นบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ให้เป็นธรรมกิเลส โลภโกรธหลง เป็นการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลส ทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการหลอกลวง บิดเบือนต้มตุ๋น ไม่ให้ นิพพานธรรมบารมี30 ทัศนี้ ทำหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริง ของตัวเอง ไม่ให้ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หลอกลวงปิดบัง ต้มตุ๋นยั่วยวน ไม่ให้นึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้ศรัทธาไม่ให้เลื่อมใส ไม่ให้พึ่งพา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หลอกลวงให้พึ่งพาอาศัย กิเลสโลภโกรธหลง ที่เป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลสโลภโกรธหลง ให้อยู่ในไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ซึ่งเป็น รูปแบบของการไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ที่ทำให้เกิดการรวบรวมรักษา บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เป็นบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การหลอกลวงปิดบัง บิดเบือนยั่วยวน จากกิเลส ที่ทำโครงสร้างกทมคอ ที่ทำให้เกิด การหลอกลวงให้เอากิเลส รับไว้ไหลเวียนอยู่ในตัวของทุกท่อทานธรรมบารมี30 ทัศนี้ ที่ทำให้เกิด แก่เจ็บตาย เกิด อภิสังขารที่เป็นภัยพิบัติ ทำให้เกิดการขาดแคลนสมบัติ ขาดแคลนอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้ ท่อทานธรรมบารมี30 ทัศนี้ ถูกล่อลวง ยั่วยวนบิดเบือนให้ทำร้ายตัวเอง ทำร้าย ซึ่งกันและกัน ที่เป็นการบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษาจากกิเลสโลภโกรธหลง ที่อยู่ในตัวของทุกท่อฐานธรรมบารมี30 ทัศนี้ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่กิเลสได้ตั้งผังสำเร็จขึ้น เพื่อให้ท่อทานธรรมบารมี30 ทัศนี้พวักพวง เพื่อแก้ไขหยุดวิกฤต ให้ละออกจากการ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้พวักพวงอยู่กับวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เพื่อให้มันนึกคิดรับรู้อยู่กับกระแสธรรมกิเลสโลภโกรธหลง อยู่ในผังสำเร็จเวลาของกิเลส หลอกลวงให้ร่างกายรับเป็นเส้นทางไหลเวียนของกิเลส ให้เกิดกลัวกังวล ท้อแท้สิ้นหวัง หมดหนทาง ยอมแพ้ ยอมเป็นทาสรับใช้กิเลสโลภโกรธหลง ยอมให้กิเลสโลภโกรธหลงล่อลวง ยั่วยวนบิดเบือน ไปจาก ตัวตนที่แท้จริง คือ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มีอานุภาพมีจำนวนมีปริมาณ ที่มากกว่ากิเลสโลภโกรธหลง บางส่วนของท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศนี้ ที่ถูกล่อลวงจากกิเลส จึงเป็นเส้นทางในการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ชีวิตเป็นอย่างอยู่จึงทุกข์ระทมไม่ประสบสุขไม่สำเร็จในชีวิต พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบสิกาจารย์ขนนกยูง นำพวกเราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการทำทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร